สวัสดีครับ พบกับทิวพยอดครับ ตอนนี้อยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโญศรีพนมนะครับ อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ด้านบนประดิษฐานนะครับ พระบรมสารีริกธาตุของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ให้ช่วยกุมารทองอยู่ศาลาหลังเล็กนะครับด้านขวามือหันหน้าเข้า องค์พระมหาธาตุอยู่ทางนี้ กุมารทองก็จุดได้จุดแล้วก็ปู่ฤาษีสุโธ
นี่นะครับเป็น เวลานะครับกำหนดการเข้ากราบบูชาพระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโญศรีพนมนะครับ วันราชการนะครับ เปิดเวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ วันหยุดราชการนะครับ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ
มีบันไดด้านนอกด้านในมีบันไดให้ขึ้นได้ทุกชั้นครับ ด้านในก็อยู่ด้านหลังพระประธานนะครับ จะมีบันได
พระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโญศรีพนมนะครับ
ห้องน้ำห้องสุขาด้านหลังนะครับเดินไปทางหางพญานาค
พญานาคนะครับ ดูองค์พญานาคครับสูงใหญ่สวยงามนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโญศรีพนมนะครับ วัดโฆสมังคลารามนะครับอำเภอปาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัสสมิงโฆสปัญญศีละ มหาธาตุ เจติเย โคตเตนะ วังสะสุวรรณเนนะถาปิตังพุทธสารีริกธาตุงปูเชมิ อิมินาปุญญกัมเมนะสทา สัพพสัมปันติสิทถีภวันตุเม สาธุ เดี๋ยวเราไปที่ชั้นด้านในของพระ มหาธาตุเจดีย์เลยนะครับ ซึ่งเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่มีลิฟต์นะครับ ด้านในจะมีลิฟต์ สำหรับการขึ้นไปในที่ชั้นต่างๆนะครับ